ท่านประธานที่เคารพ ผมจรยุทธ จตุรพรประสิทธิ์ ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานคร เขตสาม ยานนาวาบางคอแหลม วันนี้ผมมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีส่วนร่วมในการอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติ อาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เพื่อซักถามข้อเท็จจริง รวมถึงเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ผู้ซึ่งบริหารราชการแผ่นดินมาแล้วเกือบเจ็ดเดือนเต็ม ท่านประธานครับ เป็นที่รู้กันดีครับ ว่าสำหรับรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง นโยบายซอฟต์พาวเวอร์คือนโยบายเรือธงที่ได้รับการเคลมว่าเป็นนโยบายมหายุทธศาสตร์ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคนไทย ประจวบเหมาะเลยครับ เพราะสิ่งที่ผมจะนำมาพูดในวันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของซอฟต์พาวเวอร์ที่บังเอิญแฝงอยู่ในทุกอณูของสังคม อยู่ในวิถีชีวิตของประชาชน ไปจนถึงโครงสร้างการบริหารราชการซอฟต์พาวเวอร์สุดขึ้นชื่อของไทย โด่งดังไกลไปถึงหูนักลงทุนต่างชาติ ไม่ต้องให้เซลแมนคนไหนไปเร่ขาย ซอฟต์พาวเวอร์ที่ว่านั่นก็คือส่วยครับ การฉ้อราษฎร์บังหลวง การทุจริตคอร์รัปชันที่แทรกซึมลึกอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่วนราชการที่อยู่ในบังคับบัญชาและขึ้นตรงต่อท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสิน ส่วยที่ผมจะอภิปรายในวันนี้ ผมขอตั้งชื่อว่า The G-pass ท่านประธานอาจจะสงสัยว่า G-pass คืออะไร คนที่ใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพ คุ้นเคยกับการใช้ทางด่วนเป็นอย่างดี การขึ้นทางด่วนจำเป็นต้องต่อคิวเพื่อจ่ายเงินที่ด่าน อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการเสียเวลา มีบริการ Easy Pass ซึ่งเป็นระบบจ่ายเงินล่วงหน้าที่ช่วยให้สามารถผ่านด่านฉลุย ไม่ต้องรอคิวณด่านจราจร G-pass ในที่นี้คือแพ็กเกจเคลียร์เส้นทางของรถบรรทุก ผ่านสะดวก ผ่านสบาย ผ่านทุกเวลา แพ็กเกจที่ว่าคืออะไร ผมจะเล่าให้ท่านประธานฟังครับ เพื่อความง่ายต่อการเข้าใจ ผมขออนุญาตแบ่งการอภิปรายออกเป็น หก บทดังต่อไปนี้ ปฐมบทแรกของ The G-pass ขอเริ่มต้นด้วยที่มาที่ทำให้ผมต้องอภิปรายในวันนี้ G แรก The Guilt Guilt หรือการกระทำความผิดที่ว่านั้น ต้องย้อนกลับไปช่วงกลางปีที่ผ่านมา จากการออกมาเปิดโปงขบวนการส่วยสติ๊กเกอร์สุดฉาวโฉ่ที่เพื่อนสมาชิกของผม ท่านสสวิโรจน์ ลักขณาอดิศรทำให้เราได้รับรู้ว่าส่วยประเภทนี้คือปัญหาที่เรื้อรังในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมายาวนานกว่า สามสิบ ปี และมีเงินหมุนเวียนในระบบนี้มากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทต่อเดือนทั่วประเทศ มิหนำซ้ำในช่วงปลายปี เพื่อตอกย้ำว่าการกระทำความผิดนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีสมคบคิด จากกรณีรถบรรทุกโกงน้ำหนัก แปะสติ๊กเกอร์เป็นสัญลักษณ์ชัดเจน ทำถนนทรุดในเขตพื้นที่ของท่านสสปิยรัตน์จงเทพ เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลังจากนั้นเพียงสี่วันครับ เป็นที่น่ายินดียิ่งนักเพราะท่านนายกได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ส่วยได้หายไปแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ท่านเองก็ได้ยอมรับว่าส่วยในเมืองกรุง มันมีอยู่จริง ผมก็สงสัยไม่ได้ครับว่าเอ้า ถ้ารู้ลึกขนาดนี้ ทำไม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือถึงแก้ไม่ได้ G ต่อมาครับท่านประธาน The Good Guy เรามาดูกันครับว่ารถบรรทุกที่ปฏิบัติตามกฎหมายเขาต้องทำกันยังไง ท่านประธานครับรถบรรทุกหกล้อขึ้นไปมีกฎหมายกำหนดครับ นอกจากจำกัดความเร็วแล้วยังต้องจำกัดเวลาที่สามารถใช้ถนนได้ เพื่อหลีกเลี่ยงช่วงเวลาเร่งด่วน มาต่อที่ G ถัดไปครับ The Gasoline ก๊าซน้ำมันวัตถุไวไฟที่ติดเพลิงง่ายอันตรายถึงชีวิต รถบรรทุกวัตถุอันตรายไม่ว่าจะเป็นก๊าซหรือน้ำมันมีข้อห้ามเรื่องเวลาในการเดินรถซึ่งจะแตกต่างกับรถบรรทุกทั่วไป รถบรรทุกวัตถุอันตรายไม่สามารถวิ่งในถนนกรุงเทพได้เลย ตั้งแต่ช่วงเวลาหกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มยกเว้นวันอาทิตย์ สำหรับทางด่วนช่วงเวลาอาจคล้ายกับรถบรรทุกทั่วไปแต่ทางด่วนบางเส้นไม่อนุญาตให้วิ่งได้เลย ท่านประธานครับ การกำหนดเวลาห้ามรถบรรทุกวัตถุอันตรายวิ่ง นอกจากเหตุผลของการจราจรแล้วอีกสิ่งที่สำคัญคือเหตุผลด้านความปลอดภัยและข้อจำกัดในการควบคุมเพลิงหากเกิดอุบัติเหตุครับ ผมได้สอบถามไปยังกองบังคับการตำรวจจราจรสายด่วนหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดและได้รับการยืนยันว่ารถบรรทุกวัตถุอันตรายไม่สามารถวิ่งได้ในช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนดสำหรับใครที่อยากฟังสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ แต่ข้อเท็จจริงครับ ที่เห็นนี่คือภาพเมื่อวันอังคารที่สิบเก้ามีนาคมสองสัปดาห์ที่แล้วนี่เองครับรถบรรทุกวัตถุอันตรายยังวิ่งอยู่บนถนนในช่วงเวลากลางวันในเมืองหลวงของเรา มีทั้งวิ่งอยู่ในช่วงการจราจรหนาแน่นมีทั้งวิ่งอยู่ใต้สถานีรถไฟฟ้า ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตเปิดคลิปให้ท่านประธานดูนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้ว เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจของประชาชนคนไทยเป็นอย่างมาก ด้วยความอาลัยแด่ผู้สูญเสียนะครับ ขอให้เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นอุทาหรณ์แก่พวกเราทุกคน อุบัติเหตุเลือกเกิดไม่ได้ครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ต่างมุ่งไปที่เกิดเหตุด้วยความทุลักทุเลเพราะการจราจรติดขัด ทำให้ไม่สามารถนำรถเข้าไปด้านในได้ต้องส่งสายน้ำระยะไกลเข้าไปเพื่อฉีดน้ำ ถึงแม้จะพยายามสกัดเพลิงแต่ก็ไม่สามารถทำได้ ทำได้แค่เพียงฉีดน้ำ เพื่อไม่ให้เพลิงขยายเป็นวงกว้างออกไปเท่านั้น จนกระทั่งไฟ ไม่มีอะไรจะไหม้อีกต่อไปเพราะหมดเชื้อเพลิง ไม่อยากจะคิดเลยครับว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันจันทร์ในกรุงเทพมหานคร มันจะเลวร้ายขนาดไหนด้วยความอาลัยนะครับ ท่านประธานครับ ผ่านไปกว่าสามทศวรรษมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถบรรทุกวัตถุอันตรายอย่างต่อเนื่อง แค่ในช่วงสามปีที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากกว่าสิบครั้งทั่วประเทศไทยแต่ละครั้งมีความเสียหายที่รุนแรง และไม่นานมานี้เองครับท่านประธานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเพิ่งเกิดเหตุรถบรรทุกถังแก๊สพลิกคว่ำในเขตพื้นที่ของผมเขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็เป็นถนนเส้นเดียวกับที่รถบรรทุกบรรทุกวัตถุอันตรายวิ่งกันอย่างสบายใจเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ คำถามก็คือในเมื่อกฎหมายกำหนดไว้ เหตุใดรถเหล่านี้ยังวิ่งในเวลาที่ห้ามวิ่งได้ คำตอบคือ G ต่อไปครับท่านประธาน The graft ตรงๆเลยครับการรับสินบน ผมไม่ได้พูดลอยๆครับวันนี้ผมจะมาเปิดหลักฐานว่าส่วยรถบรรทุกมันมีอยู่จริง หลักฐานชุดนี้มีพลเมืองดีส่งมาให้ผมโดยภาพแรกที่ผมจะเปิดให้ท่านประธานดูคือภาพซองจดหมายที่มีโลโก้และชื่อของบริษัทรับจ้างขนส่งวัตถุอันตรายระบุชัดเจนแต่ผมขอเซ็นเซอร์ชื่อบริษัทนะครับ โดยที่หน้าซองเขียนว่าจราจรกลางสน.ท่าเรือ ทางด่วนสองงามวงวานสน.พระโขนงสน.ทางด่วนหนึ่ง มันคงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับนอกจากชื่อสถานีตำรวจ ส่วนในซองจะเป็นอะไรท่านประธานพอจะเดาออกได้ไหมครับ หลักฐานต่อมาครับ เป็นใบแสดงค่าใช้จ่ายอื่นๆของบริษัทดังกล่าวที่เขียนคำอธิบายระบุไว้ว่า ค่าเคลียร์เส้นทางจราจรพร้อมทั้งจำนวนเงินอย่างชัดเจน มีการเซ็นอนุมัติด้วยนะครับทำกันอย่างเป็นระบบ ถ้าสังเกตดีๆในวงเล็บจะเขียนว่าสำนักงานใหญ่ ผมได้เคยหารือกับผู้แทนของการรถไฟแห่งประเทศไทยประเด็นเรื่องการใช้ประโยชน์ที่ดินของการรถไฟแต่กลับได้ข้อมูลมาว่าที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของบริษัทที่ว่านี้ เป็นการบุกรุกพื้นที่ของการรถไฟ ยังไงต้องฝากท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมให้เข้ามาตรวจสอบด้วยนะครับ ผมขอให้ทุกท่านจดจำตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษไว้ก่อนนะครับ เอส เอ็ม เค พี พี ดี เอส อาร์ ซี และตัวอื่นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ เอกสารฉบับนี้ ตัวเล็กมากแจกแจงถึงค่าเคลียร์เส้นทางประจำเดือนของแต่ละหน่วยงาน ระบุไว้อย่างชัดเจนต้องขออภัยด้วยนะครับมันตัวเล็กมากเลยระบุไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับทั้งชื่อสถานีตำรวจชื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเบอร์โทรศัพท์จำนวนเงินและเลขที่บัญชี ถ้าไล่ดูทีละช่องตั้งแต่แรกนะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษ ซี เอ็น ที เมื่อสักครู่นี้ย่อมาจากช่องนนทรี แล้วถ้าไล่ลงไปต่อ เอส เอ็ม เค คือสมุทรสาคร พี พี ดี พระประแดง เอส อาร์ ซี ศรีราชา เอส อาร์ บี สระบุรียาวไปถึง แอล เอ็ม พี ลำปาง เฮ้ย นี่มันจ่ายส่วยกันทั่วประเทศเลยนะครับเนี่ยท่านประธาน ท่านประธานลองดูครับถ้าข้างล่างนะครับถ้าท่านประธานเห็นมีไปถึงพิษณุโลกบ้านท่านประธานด้วยครับ ช่องต่อมาครับ เป็นจำนวนรถที่วิ่งงาน ถ้าท่านประธานลองดูนะครับบริษัทนี้รับงานจากบริษัทชื่อดังทั้งนั้นเลยครับ ต้องฝากไปถึงบริษัทที่เป็นคู่ค้าด้วยนะครับวันนี้พวกท่านได้ทราบแล้วว่าบริษัทคู่ค้าของท่าน จ่ายส่วยครับ เรามาต่อที่ชื่อสถานีตำรวจนะครับ ตั้งแต่จราจรกลางไปยันบางปะกงตั้งแต่สน.พระโขนงไปยันสภ.แม่ปิงดีจริงๆครับจ่ายกันทั่วหน้าไม่ต้องมีใครน้อยใจ สำหรับช่องที่ระบุชื่อตำรวจและเบอร์โทรศัพท์ผมขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้ก่อนนะครับ ถ้ามาดูที่จำนวนเงิน จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้เยอะหลักพันบาททั้งนั้น แต่ไม่ว่าจะ หนึ่งพัน หรือหนึ่งล้านความผิดสำเร็จแล้วครับ คราวนี้มาดูที่ด้านท้ายตารางด้านบนจะเห็นว่า รับเงินสดที่บริษัท ซองที่เห็นของจราจรกลางสน.ท่าเรือสน.พระโขนงและซองอื่นๆไม่ต้องสืบเลยครับ ซองจ่ายส่วยทั้งนั้น ต่อมาจะเป็นเลขบัญชีพร้อมชื่อเจ้าของบัญชีทั้งหลายผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการส่วย The G-pass นี้ผมขอเซ็นเซอร์ไว้เช่นกันนะครับ ท่านประธานครับ ผมลองให้ทีมงานของผมแกล้งๆ add ไลน์โดยใช้เบอร์โทรศัพท์ที่ระบุอยู่บนเอกสารฉบับนี้ เรามาดูกันที่สน.ทางด่วนหนึ่งครับเมื่อลองกด add ไปขึ้นทันทีเลยครับ มีระบุนามสกุลทางด่วนหนึ่งด้วยนะครับ คนนี้ไม่มีเลขที่บัญชีเพราะว่าอะไรจำได้ไหมครับ เพราะทางด่วนหนึ่งรับเงินสดที่บริษัทไงครับ มาดูกันต่อครับ อันนี้ผมขออนุญาตปิดชื่อสถานีตำรวจแต่ผมจะเปิดชื่อตำรวจเพื่อให้เห็นว่าเมื่อลอง add ไลน์ตามเบอร์โทรที่ระบุไว้ของจ่าเอกรัฐ ในไลน์จะขึ้นชื่อว่าเอก เมื่อลองแกล้งๆจะโอนเงินให้จ่าเอกรัฐตามเลขบัญชีที่ระบุไว้ ชื่อบัญชีปลายทางนั้นไม่ต้องเดาเลยครับเจ้าของบัญชีชื่อนายเอกรัฐ ท่านประธานครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีข่าวใหญ่ระดับชาติข่าวหนึ่งเป็นข่าวเรื่องการออกมาแฉของทนายคนหนึ่งที่มีหลักฐานในการใช้บัญชีม้าและมีการโอนเงินจากบัญชีม้าไปยังบัญชีใกล้ชิดนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่านประธานครับ อันนั้นยังใช้บัญชีม้านะครับ แต่อันนี้ใช้บัญชีตัวเองรับเงินกันตรงๆเลยครับ ไม่มีบัญชีม้าบัญชีแมวใดๆทั้งนั้น ทั้งหมดที่เปิดมานี่แค่บริษัทเดียวนะครับแต่ที่วิ่งวิ่งกันเวลาห้ามวิ่งเนี่ยมีอีกหลายบริษัทไม่ต้องสงสัยถ้าวิ่งได้ก็คงจ่ายส่วยกันทั้งนั้นแหละครับท่านประธาน G ต่อมาครับท่านประธาน The General ในที่นี้สามารถแปลได้ว่านายพลหรือความทั่วไป ท่านประธานครับ ท่านประธานอาจจะมองว่าเงินนิดเดียวเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ทุกวันนี้ส่วยกลายเป็นนอมอย่างหนึ่งของสังคมส่วยถูก generalize จนกลายเป็นปกติทั่วไป และแทรกซึมไปทุกวงการ เรื่องที่ผมได้นำเสนอเป็นเพียงแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น จากในภาพฉายผมขอยกตัวอย่างเพียงตัวอย่างเดียวนะครับ ผมนั่งเป็นกรรมาธิการในคณะกรรมาธิการวิสามัญเรื่องสถานบันเทิง ซึ่งชื่อเต็มๆของคณะยังเป็นเพื่อป้องกันการเรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ข้อมูลที่ได้จากผู้ที่เข้ามาชี้แจงในคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้เป็นที่น่าตกใจมากๆครับ สถานบริการไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายเดือนเดือนหนึ่งจะต้องจ่ายส่วยเจ้าหน้าที่ไม่ต่ำกว่าสิบหน่วยงาน ท่านประธานครับ แค่ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเราเห็นข่าวฉาวของวงการตำรวจจนประชาชนแทบจะสิ้นศรัทธากับวงการตำรวจไปหมดแล้ว แต่ผมก็เชื่อมั่นครับว่าพี่น้องตำรวจส่วนใหญ่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์ให้กับพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่าในวันแรกที่ทุกคนเข้ามาเป็นตำรวจไม่มีใครตั้งใจเข้ามาเพื่อจะไปรีดไถประชาชน แต่เป็นเพราะระบบที่มันเน่าเฟะ ใครอยากก้าวหน้าในตำแหน่งต้องหาเงินไปซื้อตั๋ว บางคนต้องยอมตามน้ำเพราะนายต้องถอนทุน และด้วยวัฒนธรรมองค์กรนี้เป็นวัฒนธรรมที่ผู้น้อยไม่สามารถขัดคำสั่งนายได้ หัวไม่ส่ายหางไม่กระดิกแต่บางทีหางไม่ได้อยากกระดิกแต่โดนหัวมันสั่ง เราเดินทางมาถึงปัจฉิมบทของเรื่องแล้วครับ G สุดท้ายครับท่านประธาน The government ระบอบอุปถัมภ์การคอร์รัปชันที่มันเซาะกร่อนบ่อนทำลายประเทศจนย่อยยับแบบนี้ หากจะแก้ไขจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลจะต้องมีเจตจำนงที่แน่วแน่ แต่ผมก็ไม่มั่นใจจริงๆครับไม่มั่นใจเพราะท่านนายกก็พูดเอาไว้เองในที่ประชุมพรรคเพื่อไทยว่า เรื่องตำแหน่งผู้กำกับมั่นใจว่ามีผู้ผิดหวังมากกว่าสมหวังในห้องนี้ที่ขอตำแหน่งไปเพราะมันเยอะเหลือเกินแต่ก็มีไม่น้อยที่ได้สมหวัง ท่านประธานครับ ท่านประธานจำได้ไหมครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมอภิปรายไปในช่วงต้น ที่ท่านนายกให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่ว่าส่วยหายไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วที่เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่สมหวังในที่ประชุมพรรคใช่หรือไม่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่ขอตำแหน่งไปใช่หรือไม่ มันเป็นไปได้ไหมครับท่านประธาน ผมหมดหวังครับถ้าระบบตั๋วยังถูกทำให้เป็นเรื่องปกติแบบนี้ ปัญหาส่วยมันจะหมดไปได้ยังไง เรามาลองดูนโยบายด้านตำรวจของรัฐบาลเศรษฐากันครับ ไม่มีเลยครับท่านประธาน ทั้งเล่มนโยบายนี้ที่ท่านนายกได้แถลงเอาไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่มีนโยบายไหนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจเลยครับ ท่านประธานลองคิดดูครับ <coughs> ถ้าการโยกย้ายตำแหน่งเป็นไปอย่างยุติธรรมไม่ต้องวิ่งเข้าหานายวิ่งเข้าหาสสวิ่งเข้าหานักการเมืองหรือรัฐมนตรีท่านใดตำรวจชั้นผู้น้อยคงไม่ลำบากแต่ทุกวันนี้ตำรวจทำงานเพื่อใครเหรอครับ ผมว่าเพื่อใครก็ตามที่พวกเขารับใช้แต่ที่แน่ๆไม่ใช่เพื่อประชาชน ถ้าลองมองย้อนกลับไปดูตอนที่เราอภิปรายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อช่วงกลางเดือนมีนาคม ในส่วนของงบประมาณสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลหลายท่าน ได้ออกมาอภิปรายให้พวกเราได้เห็นแล้วว่า งบประมาณไม่ได้ถูกนำไปใช้กับสวัสดิการของตำรวจชั้นผู้น้อย แต่กลับนำไปใช้กับส่วนที่ไม่จำเป็นเช่น เช่ารถเบนซ์ S-Class ให้กับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในขณะที่สายตรวจตามโรงพักยังไม่มีเงินเติมน้ำมันเลยครับ ผ่านมาเกือบเจ็ดเดือนแล้วนะครับเรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงสุดท้ายเราวนอยู่ที่เดิมไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลที่แล้วเลย ทั้งหมดที่ผมได้พูดมาคือเรื่องราวของ The G-pass แต่ผมไม่อยากให้มัน pass ผ่านไปเหมือนรถบรรทุกที่จ่ายส่วยล่วงหน้าแล้วผ่านด่านได้ตลอด และผมไม่อยากจะ move on แบบที่ท่านนายกพูดตอนตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทะเลาะกัน สิ่งไหนที่เป็นปัญหาก็สมควรได้รับการแก้ไข หากกฎหมายนั้นมีปัญหาหรือมีข้อบกพร่องมันควรและจำเป็นถูกต้องถูกนำมาทบทวนเพื่อปรับปรุงให้เหมาะสม อย่าให้ผู้ประกอบการต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่พวกเขาถูกบีบบังคับให้ต้องฝ่าฝืนกฎหมาย ท่านประธานครับ หลักฐานที่อยู่ในซองซองนี้ เป็นหลักฐานที่เปิดชื่อหมดทุกอย่างไม่มีการเซ็นเซอร์ใดๆทั้งนั้นผมขอฝากท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีขอให้ดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อจัดการกับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมาย และเพื่อป้องกันโศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้น อย่ารอจนกระทั่งประวัติศาสตร์ต้องซ้ำรอยเลยครับ อย่าปล่อยให้เศษเงินเพียงเล็กน้อยมาทำให้เกิดความสูญเสียที่ใหญ่หลวง อย่าปล่อยให้การทุจริตและคอร์รัปชัน เป็นเหตุให้ประชาชนต้องแบกรับความเสี่ยงต่อชีวิตและทรัพย์สินของพวกเขาเลย แต่ในที่สุด ถึงแม้ท่านนายกจะไม่ดำเนินการใดๆ หลังจากนี้ประชาชนทุกคนจะตระหนักและรับรู้ได้ว่าภาพ ที่พวกเขาเคยเห็นจนชินตานั้น ไม่ใช่เรื่องปกติของสังคม แต่เป็นการละเมิดกฎหมาย และมีผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการกระทำเช่นนั้น และผมขอร้องเลยนะครับ อย่าหยุดแค่จัดการกับผู้กระทำความผิดเล็กๆน้อยๆหรือแค่ปลาซิวปลาสร้อย แต่ควรขยายการดำเนินการให้ไปถึงต้นตอของปัญหา นอกจากนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจชั้นผู้น้อยที่ให้ความร่วมมือในการหาต้นตอของปัญหานั้น ขอบคุณครับท่านประธาน